Don't forget grainline พอดแคสต์
ต้องลองอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสามไปเลย
อ่ะแป๊บนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Don't Forget grainline รายการพอดแคสต์ที่จะมาพูดถึงเรื่องต่างๆในโลกแฟชั่น วันนี้แต่งตัวกันมาขนาดนี้ <laughs> คงไม่ต้องพูดว่าเรื่องอะไร
เราก็จะมาพูดถึงนายกทรัมป์อะไร
เออเออโอ้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อประธานาธิบดีได้พูดผิดด้วยนะ
แหมก็อย่างนี้เขามีเรื่อง TikTok กันอยู่เออ
<laughs>
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันคะพี่เจ
พูดถึงกีฬาแน่นอนอืมอย่างของบูมแต่งตัวมาเป็นกีฬาอะไรเอ่ย
อืม ให้ถ่าย
อืมน่าจะโปโลน้ำ
ช็อต feel มากคุณนัทเทนนิสค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อเทนนิสอืมอืมอืม
ใช่ วันนี้แต่งตัวมาเป็นนักเทนนิสสาวท่านหนึ่งแล้วของพี่เจก็อืมทีมชาติอาร์เจนตินาไม่ใช่
อืม ก็เรียกว่าเป็น inspire เนาะเมสซี่เมสซี่
อืมเมสซี่
ใช่แต่เราก็เอามาเป็นทำให้มันเป็นดู streetwear มากขึ้น
อ่า
ใช้ผ้าลินินมาตัดอะไรอย่างนี้
น่ารักมาก
ใช่ก็เป็นเสื้อฟุตบอลเดี๋ยวหมุนหมุนอวดให้ดูก่อน
เออเบอร์ยี่สิบเจ็ดหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่โอ้ยขอโทษ
<laughs> เหมือนยี่สิบจงยี่สิบเจ็ด
มีมี มีมีคนมีคนโวยวายเรื่องอายุค่ะทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้
มีคนโวยวายเรื่องอายุค่ะ
ไม่ใช่อายุ
แซว
ตัวตัวเล็กมันเกิด
เออตอนเรื่องมันเกิด
เออ นี่นี่จริงๆหลังหลังหลังกล้องมีมีชุดหนึ่งเหมือนกันนะอ่ะดูมาหมุนมาหมุนตัวโชว์หน่อยมาหมุนตัวโชว์หน่อย
ใช่ ทีมงานหลังกล้องค่ะทีมงานหลังกล้องอ่า
เป็นเบอร์สิบสี่วันเกิดเหมือนกัน
เออเป็นไงล่ะใช่ก็เลยอยากอยากที่จะทำให้มันกลายมาเป็นเอ่อส่วนหนึ่งของแบรนด์ของเราด้วยชื่อแบรนด์ก็อะไรอ่ะ
เออ อ่า อะไรอ่ะ
ใช่ก็อยาก
เบอร์ยี่สิบเจ็ดเจเจนะพูดเล่น
ใช่ใช่ด้วยความที่มันเป็น streetwear อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าเสื้อเสื้อฟุตบอลเนี่ยเขาเอามาทำเป็น
อืม
streetwear กันเยอะ
ใช่ช่วงหลังๆมานี้เราเห็นแฟชั่น
อืม
item หลายๆอันที่แบบเยอะมากในวงการแฟชั่น
ถูกต้องอืมแม้กระทั่งในรันเวย์
ช่วงหลังๆมานี้
high-end
ใช่
อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใจมากเลยนะเพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่คิดว่าสองอย่างเนี้ยน่าจะเข้ากันได้เลยเพราะว่าไอ้อันนึงมันดูแบบเอาไว้เพื่อใช้งานแล้วก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมอย่าง item แล้วอย่าง item high-end เนี่ยบูมบูมรู้สึกว่ามีอันไหนไหมที่แบบอุ้ยอันนี้มาจากกีฬาหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็อืมคือส่วนใหญ่ไม่ค่อยสังเกตส่วนใหญ่จะเป็นแบบรองเท้าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นชิ้นอื่นเหรอแจ็คเก็ตไหม
แจ็คเก็ตหรออย่าง bomber jacket หรอ
อื ม คิดว่าใช่นะเพราะว่าแบบเห็นคร่าวๆมันก็แบบแอบคล้ายแบบเสื้อแจ็คเก็ตของเบสบอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมอะไร
อ่าใช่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 ก็จริงๆอ่ะ bomber jacket ตัวที่เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ baseball jacket
อ๋อคือสรุปคือมาจากเบสบอลแจ็คเก็ตเบสบอล
ก็เขาเขาก็เรียกกันเขาก็เรียกกันอ่าในที่เป็นแจ็คเก็ตที่เป็นรูปทรงอย่างนั้นเขาจะเรียกทั้งสองชื่อเลย
อ่า อ่า
อืมอย่าง item ที่ item ทุย item ที่ <laughs> item ที่ฮิตๆเนี่ยก็จะมีอย่างอ่าที่ที่โด่งดังเลยก็ของอย่าง Yves Saint วาย เอส แอล อ่ะที่จะเป็นรุ่นหนึ่งที่เป็นแจ็คเก็ตสีดำเป็นรุ่น
ค่ะ
ชื่อว่า Teddy Bomber Jacket อืมสีดำแล้วก็จะมีขอบขาว
อืม อ๋ออ่าเหมือนเหมือนเคยเห็นผ่าน
ใช่ยิ่งในวงการเคป๊อปนี่โอ้โหใส่กันให้ลืม
ๆลุมลำ
ใช่
ก็ประเทศนะคะที่เบสบอลเป็นที่นิยมมันก็จะอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งบูมพอรู้ที่มาไหมของ Bomber Jacket หรือ Baseball Jacket
ไม่รู้ เลยพี่เจเล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้
จริงๆก็มันไม่ได้มาจากแค่มันไม่จุดเริ่มต้นไม่ได้มาจากเบสบอลด้วยซ้ำนะ
อ้าว
จุดเริ่มต้นอ่ะของ bomber jacket เนี่ยมาจากอ่าตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้ว
เริ่ม โอ้กลับไปนานขนาดนั้นเลยเหรอพี่เจ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนที่ใส่ก็คือจะเป็นนักบินนักบินรบอ่ะที่เขาขับเครื่องบินรบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่ขับเครื่องบินรบเนี่ยมันจะต้องขึ้นที่สูงถูกไหม
ค่ะ อ่า อ่าฮะ
มันจะต้องบินขึ้นที่สูงแล้วอ่าผมก็เคยได้ยินใช่ไหมยิ่งสูงยิ่งหนาว
ใช่เคยได้ยินค่ะ
ได้ยินเนาะก็นั่นแหละเพราะคนที่เป็นนักบินเขาก็จะต้องจะต้องเอ่อใส่ละใส่เสื้อที่มันแบบให้อบอุ่นร่างกายด้วยแล้วก็ยังยังคล่องตัวในการขับเครื่องบินด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการออกแบบแจ็คเก็ตโดยชื่อว่า
ได้ยินได้ยิน อ๋อ
bomber jacket เนี่ยจะมีรูปทรงที่มีความทะมัดทะแมงแล้วก็ใช้เป็นหนังอืมในคืนยุคในสมัยก่อนแล้วก็ต่อมาก็จะมีการเอ่อวงการกีฬาก็นำนำเสื้อ
ค่ะ อืม
bomber jacket เนี่ยนำมาปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนจากหนังเนี่ยเป็นวู เอ่อหรือว่าเขาเรียกว่าผ้าขนสัตว์เอ่อเพื่อใช้ในการอบอุ่นร่างกายเหมือนกัน
อืม อ่า
อย่างเช่นกีฬาเบสบอล
อ่า
อ่าก็จะมีก่อนที่จะลงไปเล่นเนาะก็ด้วยความที่เอ่อกีฬาเบสบอลก็จะโด่งดังในประเทศที่มีอากาศหนาวเช่นอ่าอเมริกาหรือว่าเอ่อเกาหลีก็จะดัง
อืม ญี่ปุ่นอืม
ใช่ก็เขาก็จะมีการใช้ซึ่งด้วยความที่เป็นแบบประเพณีวัฒนธรรมด้วยแหละในใน เอ่อวงการในวงการเบสบอลเนี่ยแต่ละทีมเขาก็จะมีสีสันมีโลโก้ที่โดดเด่นออกมาเพราะฉะนั้นการที่ใส่เสื้อทีมหรือแจ็คเก็ตเนี่ยก็กลายเป็นวัฒนธรรมทำให้ดูความเป็นกลุ่มก้อนหรือว่าความเป็นพรรคพวกเดียวกันว่าเออเราเชียร์ทีมนี้นะอะไรเงี้ยทำให้แบบเออเสื้อแจ็คเก็ตเออหรือ
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า
bomber jacket baseball jacket เนี่ยกลายมาเป็น item ที่เอ่อทุกคนในวงการเอ่อเบสบอลเนี่ยขาดกันไม่ได้
อ่า แต่แต่เอาจริงๆมันแบบนอกวงการเบสบอลก็ไอ้นี่เหมือนกันนะเพราะว่าคุณพ่อบูมตอนไปทำงานที่อเมริกา
อืม
เขาก็ซื้อแจ็คเก็ตมาเหมือนกันแล้วแบบขนาดไม่ได้เป็นทีมเบสบอลนะเป็นแบบสมมติอาไปเที่ยวโคโลราโดอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็แบบซื้อแจ็คเก็ตมาแล้วแจ็คเก็ตก็คือเขียนออกจากเมืองโคโลราโดอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นไอ
อืม
item แฟชั่นชิ้นหนึ่งที่แบบเป็น
ใช่
souvenir ก็ได้เนาะ
ใช่อย่างนิวยอร์กแยงกี้ก็คือทีมที่เป็นแบบที่เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็น
อ่า
province เป็นจังหวัดในอยู่ที่นู่นเป็น state state ของเขา
ใช่ใช่ ก็มาเลย
อืม
souvenir นิวยอร์ก
ใช่ใช่ใช่
ฮอตมากเออแต่คือพอพอพูดถึงอย่างนี้เราก็นึกนึกภาพออกเนาะเพราะว่าแบบตอนแรกบางอันเราเห็น
อืม
item เดินไปเดินมาเราก็ไม่รู้ว่า สิ่งนี้มันคือมาจาก
มาจากกีฬาใช่อย่างเงี้ยอย่างถามเอ่อป๊าป๊าบูมอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เขาก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเอ้ยนี่มาจากกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า ใช่ใช่เขาก็รู้เห็นว่าโอ้แจ็คเก็ตสวยดีอ่ะซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม หรือเคยเห็นอาจจะเห็นแบรนด์ที่เป็นโลโก้ เอ็น วาย นิวยอร์กยังกี้เคยเห็นใช่ไหมอันนั้นก็บางทีคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำคิดว่าเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งแต่ว่าจริงๆก็เอามาจากทีมเบสบอล
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อ่า อ๋อใช่เพราะว่าหมวกก็เหมือนกันหมวกเบสบอลอันนั้นก็มาจากเบสบอลเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อืมอืมอืมแล้วมี item อื่นไหมที่บูมคิดว่าโอ้น่าสนใจหรือว่าโอ้ไอ้นี่กีฬาแน่นอน
อืม mention ไปก่อนหน้านี้แล้วรองเท้า
รองเท้าอะไรเอ่ย
sneaker รองเท้าผ้าใบ
อ๋อ sneaker วงการ streetwear
ใช่
อืม
item ที่แบบตอนเมื่อก่อนนี้เป็นแค่แบบใส่ไว้วิ่งใส่ไว้ออกกำลังกายหลังๆมาใส่ทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนี้ก็ใส่อยู่
อืมอืม อืมกลายเป็นแบบ item ที่ทุกคนแบบแทบจะใส่ออกจากบ้านไปแล้วแทนรองเท้าหนังหรือแทนรองเท้าอะไรต่างๆนานาเนาะ
<laughs> ใช่มัน ใช่มันฮิตมากเลยนะเพราะว่าแบบก่อนหน้านี้จำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะคนยังไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้แต่ว่าเหมือนแบบช่วงปีหลังๆมานี้คือทุกคนแบบใส่เยอะมาก
อืม อืม
เอ่อบูมอ่ะใส่รองเท้ายี่ห้อหนึ่งชอบมากอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะแต่ถ้าอยากจะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
<laughs>
<laughs> ก็ใส่รองเท้าเป็นในไนกี้เป็นรองเท้าแบบแบรนด์โปรดซึ่งก่อนหน้านี้บูมมีเพื่อนที่เขาเล่นรองเท้า
อืม อืม
มาก่อน
อืม
แล้วคือเพื่อนคนเนี้ยมีอยู่ช่วงหนึ่ง Nike Air Jordan
อื
ฮิตมากคือแบบเปิดเฟซมาเอาแล้วเพื่อน
ม
ตอนหกโมงเช้าอยู่นะเซ็นทรัลเวิลด์แบบ
ต่อคิว
ต่อคิว <laughs> งงมากว่าแบบกับรองเท้าถึงขั้นต้องแบบไปต่อคิวแบบตั้งแต่เช้าตีห้าขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบจำได้ว่ามันฮิตมากนะพี่เจเพราะว่าแบบแถวนี้ยาวแบบทะลุห้างเลย
อืมอืม อืมอืมอืม ถูกต้องถูกต้อง
มันคืออะไรอ่ะ
แล้วบูมรู้บูมรู้ที่มาไหม
ไม่รู้เพราะว่าเราเรารู้แค่ว่ามันคือ Air Jordan Air Jordan แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราก็เออรองเท้ารูปร่างมันแบบแปลกไปจากแบบรองเท้าปกติที่บูมใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นยังไง
อืมแล้ว แล้วบูมรู้จักเอ่อผู้ชายที่ชื่อว่าจอร์แดนไหม
เคยได้ยินอยู่
ไมเคิลจอร์แดน
เคยได้ยินรู้แค่ว่าเขาอะเป็นนักบาส
อืมเขาเป็นตำนานวงการบาสเลย
อืม
ในยุคยุคนั้นเขาก็คือไม่มีใครเทียบเคียงเขาได้
อ่ะ
ตำนานชิคาโกบูลเบอร์ยี่สิบสามใช่เป็น
โอ้
เอ็มวี
ตัวตึง
พีมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแชมป์โลกมาไม่รู้กี่สมัยต่อกี่สมัยใช่
เป็นตัวตึงเลยใช่ไหมคะในวงการบาส
ใช่ ใช่แล้วก็ไนกี้อาจจะเล็งเห็นตรงนี้ว่าเขาสามารถมีอิทธิพล
อืม
ได้ก็เลยจับเซ็นสัญญาตั้งแต่แบบตั้งแต่ขึ้นมาเป็นดาวรุ่งเลยจับเซ็นสัญญาแล้วก็ออกมาเป็นรุ่นที่ชื่อว่ารุ่นแรกที่ทำร่วมกับไมเคิลจอร์แดนเนาะก็เอ่ออาจจะด้วยให้เกียรติของจอร์แดนด้วยก็เลยใช้ชื่อเข้ามาในชื่อรุ่นเลยชื่อว่า
ค่ะ
Nike Air Jordan วัน
อ๋ออันนั้นก็คือที่มาของของรุ่นก็คือเอาชื่อเขามาเลยเป็นชื่อรุ่น
ใช่ รุ่นแรกของบูมบูมน่าจะเคยเห็นเนาะมันจะเป็นสีขาวดำแล้วก็จะมีแดงคาดอันนี้ก็จะเป็นตัว
อืมอืมอืม
โอ จี ของเขาเลยราคาเนี่ยโอ้โหถ้าเป็น deadstock นี่โอ้แพง
แพงมาก
แพงมากใช่ขึ้นไป resale ขึ้นไปไม่รู้กี่เท่าราคา
โอ้ยใช่เพราะว่าแบบเคยเคยเห็นเหมือนกันว่าแบบราคาแบบสามหมื่นสี่หมื่นอะไรประมาณเนี้ยแพงมากรองเท้า
อืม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  อืมแล้วบูมรู้แล้วแล้วที่บูมคิดว่าเป็น Air Jordan เนี่ยรู้ไหมว่ามันคือรองเท้าบาสมาก่อน
ไม่ รู้ไม่ไม่รู้ว่ามันคือรองเท้าบาสเรารู้แค่ว่ามันคือรองเท้าไนกี้รู้แค่นั้นเลยผ้าใบอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  ก็จริงๆมันมันเป็นเริ่มมาจากอ่า อ่าบูมรู้ว่ารองเท้าบาสเกตบอลเป็นยังไงไหม
คือเคยเคยเห็นเพราะว่าแบบเราอะเคยอยู่วงการแบบ street dance เนาะซึ่งทรงเขาจะคล้ายๆกันก็คือแบบหุ้มขึ้นไปที่ข้อ
อืม อืมแล้วรู้ไหมว่าเหตุผลที่เขาต้องหุ้มข้อเพราะอะไร
ไม่ไม่รู้ไม่รู้เลย
เพราะว่าอย่างกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยมันมีการที่เคลื่อนไหวเยอะ มีการเปลี่ยนทิศทางแล้วก็มีการกระโดด
อืมอืมอืม อ่าอ่า
อยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อจุดที่อันตรายของนักกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยก็คือข้อเท้า
อ๋ออ๋อนั่นคือเหตุผลที่เขาทำขึ้นปีนขึ้นไปสูงขนาดนั้น
อืม ถูกต้องถูกต้องเขาก็เลยทำให้รองเท้าเนี่ยมีการล็อกข้อเท้าตลอดเวลา
อ่า
ให้เวลาเรากระโดดลงมาหรือว่ามีการเปลี่ยนทิศทางเนี่ยทำให้ข้อเท้าเนี่ยไม่พลิก ทำให้ไม่เกิดอันตรายเป็นการช่วย save นักกีฬาด้วยทำให้ Air Jordan เนี่ยมันมันก็มีรูปทรงที่เป็นรองเท้าบาสอย่างนั้นเอง
อ๋อนั่นคือเหตุผลเป็นสรุปก็คือเป็น
อืม
design choice เป็นดีไซน์แบบ solution เนาะในการช่วยแบบแก้ปัญหาของนักกีฬา
ใช่ ใช่แล้วก็ไนกี้ก็เอามาทำให้มันเป็นสินค้าแฟชั่นมากขึ้นโดยที่ครั้งแรกที่ใส่ในในเอ่อในลีก
อืม
เอ็น บี เอ อะนะเขาก็ใส่เป็น
ค่ะ
Nike Air Jordan วันเนี่ยแต่รู้ไหมว่าโดนแบน
อ่ะ ฮะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างในยุคนั้นอ่ะสามสิบสี่สิบปีก่อนอ่ะด้วยความที่แบบสีสันมันอาจจะยังไม่ได้จัดจ้านแล้วก็อาจจะไม่ได้มี item ที่แบบดูแฟชั่นขนาดนั้นอ่ะเขาก็เลยไม่รู้ว่าเหตุผลทางด้านอะไรเขาก็เลยจัดการแบนแล้วก็ห้ามใส่
ค่ะ อ่าอ่า
เออให้ใส่เป็นรองเท้าบาสปกติ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนะก็คือทำรองเท้าขึ้นมาเพื่อ
ทำรองเท้าขึ้นมาจริงๆอ่ะเขาให้ใช้ในวงการบาสเกตบอลไม่ได้ต้องการให้เป็นเป็น
ให้ อ่าแต่โดนแบน
item แฟชั่นเลยแต่โดนแบน พอโดนแบนปุ๊บกลายมาเป็น turning point ของ Nike Nike โอ้โหน่าจะแค้นมากกำหมัดหน้าแดงก่ำเอาไปเป็นสินค้าแฟชั่นซะเลยเออก็เปลี่ยนจากเออ เป็นรองเท้าบาสเกตบอลเปลี่ยนมาเป็นเอ่อขายในชีวิตประจำวันให้คนอื่นใส่แล้วก็ด้วยความที่ความโด่งดังของไมเคิลจอร์แดนยุคนั้นนะนะแล้วก็ทำให้แบบโห
ค่ะ
ทุกคนหาเอ่อค้นหากันมาใส่กันให้ลืม
ก็ก็ถือว่าเป็นการแก้เกมที่ดีของไนกี้เนาะแบบ
อืม ใช่เป็น turning point เลย
แต่แต่แบบตลกมากเลยอะแบบทำรองเท้าขึ้นมาเพื่อให้ใช้ในบาสเกตบอลแต่บาสเกตบอลไม่ให้ใช้
ใช่ก็กลายเป็นแบบ
กูก็ขายแม่งเลย
เออกลายเป็นก็ถ้าสมมติ
<laughs> เลย
เอ็น บี เอ ไม่ให้ใช้แต่สนามอื่นก็ใช้ได้นี่สนามอื่นก็เออห้างก็ใช้ได้นี่อ่ะก็ไปใช้กันข้างนอกแทน
อ่า เออกันก็ดีนะก็ดีถือเป็นการแก้เกมของไนกี้ที่แบบทำได้ดีมาก
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละก็ เอ่อพอพูดถึงอย่างไมเคิลจอร์แดนเนี่ย
อ่า
อืมมันก็ถือว่าเป็นแบบมีอิทธิพลเป็นไอคอนกีฬาเป็นป๊อปเป็น
สุด
pop star ของของวงการกีฬาเลยเนาะทำให้มีอิทธิพลแม้กระทั่งแบบคนภายนอกอย่างบูมอย่างเงี้ยไม่เคยดูบาสเกตบอลด้วยซ้ำแต่ก็ยังมารู้จัก
ๆใช่ ใช่แต่แต่พูดถึงอ่ะเออนักกีฬาเนี่ยแทบจะเหมือนเซเลบริตี้แบบคนหนึ่งเลยเนาะแบบมีอิทธิพลมาก
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ซองฮงมินหรืออะไรตอนนี้ก็คือแบบโอ้โหมีอิทธิพลกว่าไอดอลเกาหลีหรือดาราเกาหลีหลายๆคนอีก
อืม เคยเคยได้ยินเหมือนกันแม้แต่แบบในวงการ e-sport เนี่ยเฟเกอร์ก็มีอิทธิพลเหมือนกันเขาก็กลายเป็น
อืม
ambassador เนาะในวงการกีฬานี่ก็มีมีหลายคนเนาะที่เป็นไอคอน
หลายคนหลายคน อ่าถ้าพูดถึงลองพูดถึงเทนนิสของบูมหน่อย
อ่า
ไหนๆก็แต่งตัวมาวันนี้ละ
แน่นอน
อืม
บ้านบูมก็คือแบบดูเทนนิสกันช่ำ
อืมอืม
ก็คุณแม่เขาก็จะแบบมีเชียร์นักนักกีฬาอะไรบ้างซึ่งก็แน่นอนว่าในสนามเทนนิสเนี่ยเราจะเห็นว่ามีหลายแบรนด์ในการที่เขาขึ้นเป็นโฆษณาเนาะ
อืม
มาแต่ว่าพอพูดถึง iconic วงการแฟชั่นในโลกของเทนนิส
อืม
ราชินีแห่งคอร์ตเทนนิสเราอาจจะเคยเห็นอ่าอ่ะพูดถึงรุ่นใหม่ก่อนใสๆมาเห็นเลยเพราะว่าแบบเป็นที่ฮือฮาในวงการของพศโลลิต้ามากนะคะก็คือน้องเนโอมิโอซากะ
อืมเป็นชาวญี่ปุ่น
ที่ เป็นเป็นน้องเหมือนจะเป็นลูกครึ่งนะคะเป็นเป็นคือเหมือนแบบเขาแบบมีการ
ลูกครึ่ง
collab กับ Nike กับเอ่อดีไซเนอร์ชาวเกาหลีเนาะน่าจะชื่อคุณยุนอาไม่แน่ใจคือเหมือนเขา
อืม
collab กันแล้วเขาออกแบบชุดเซตมาเป็นแบบชุดเทนนิสแต่ว่าฟุ้งฟิ้งมากมีความแบบสาวน้อยเวทมนต์ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันยเองแต่ว่าก็คือก็คือแบบน้องเขาออกแบบมาแบบดูมีความ
อืม อืม <laughs>
feminine เป็นผู้เป็นผู้หญิงมาซึ่งเราก็ชอบคอลเลคชันนั้นสุดๆแต่ทำไมคะก่อนจะมีตัวลูกเรามีตัวแม่มาก่อนก่อนที่จะมีน้องเนโอมิเราต้องมีคุณพี่เซเลน่า
อืม เซเลน่าสองพี่น้องวิลเลียม
ใช่พี่น้องวิลเลียมส์ซึ่งในยุคของบูมเนี่ยยุคตอนนู้นนะนะก็คือเซเลน่าวิลเลียมเนี่ยชีเป็นตัวแม่แห่งวงการคอร์ตเทนนิสไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมือวางอันดับความสามารถและแน่นอนแฟชั่น
อืม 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 การแต่งตัวของเขาจัดจ้านมากเนาะ
<laughs> สุด
ใช่เมื่อก่อนตอนเด็กๆพี่ก็นั่งดูกับพ่อแล้วก็แบบโหด้วยความที่เขาก็เรียกเรียกว่าเป็นตำนานเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะสนามกี่สนามจะแกรนด์สแลมที่ไหนจะคอร์ตไหนก็ตามเขาเก็บเรียบ
ๆใช่ เก็บเรียบใช่ซึ่งไม่ได้เก็บเรียบแค่ในการแข่งขันแต่เก็บเรียบในเรื่องของแฟชั่นด้วย
อืมโดดเด่นออกมาถึงแบบทุกคนแบบโอ้จับตามองอ่ะ
มัน ใช่ ใช่แล้วคือแบบแบบคอร์ตเทนนิสเหมือนเป็นรันเวย์ของชีอะ
ใช่ใช่ใช่
แบบมีชุดหนึ่งบูมประทับใจมากเลยเป็นชุดที่แบบออกแบบกับ collab Nike กับ Off-White ชีเป็นเอ่อ ambassador ของ Nike เนาะ
อืม
ซึ่งแบบเขา collab กันตอนนั้นคุณเวอร์จิลเขาออกแบบให้ซึ่งชุดเนี้ยมันจะเป็นชุดที่แบบ inspire มาจากบัลเล่
อื
โพกมาแบบกระโปรงฟูทูทูอะไรต่างแล้วแบบเสื้อ
ม
asymmetric ค่ะแบบปาดอย่างนี้ฝั่งหนึ่งแบบมีแขนยาวอีกฝั่งหนึ่งไม่มีแขนแล้วคือมันแบบ
อืมอืมอืม อืม
ชีเดินมาชีแบบ ฉันเห็นแล้วฉันแบบฉันอยากได้ชุดนี้
อืม อื
<laughs> ฉันอยากได้ชุดนี้มากๆแล้วแบบมีหลายๆชุดของนางด้วยนะที่แบบประทับใจสุดๆเลยมีอันนึงเป็นแบบชุดแบบเดรสเดรสแขนกุดเนาะเป็น mini skirt แต่ทำไมคะติดสตั๊ดค่ะติดสตั๊ดแบบ
ม อืม อืม
edgy มากแล้วรองเท้าคือแบบเป็นบูทขึ้นมาถึงแบบเกือบถึงเข่าอ่ะ
อืม
แบบใครจะไปคิดเล่นเทนนิสแบบเอารองเท้า
ใครจะไปเออใครจะไปคิดว่ายังจะเล่นไหวอีกอย่างเงี้ย
บูทขนาดนั้น ใช่แต่ชีเก็บเรียบจริงๆนะชีแบบชีต่อให้ชุดชีจะเป็นยังไงชีก็เล่นได้แล้วแบบพูดถึงไนกี้เขาก็ออกแบบได้ดีแหละนะคะว่าแบบ
อืม อืม
เป็นสามารถแบบทำให้คล่องตัวได้แต่ว่าก็ยังแบบมีความเป็น fashionista
อืม
ล่าสุดเลยที่เห็นเนี่ยเหมือนแบบจะมีแบบใส่ Swarovski คริสตัลไปด้วยแบบ
โอ้โห
คือแบบตอนเห็นครั้งแรกคือแบบ
อืม
ต้องเบอร์นี้ไหมคะคุณพี่อะไรอย่างเงี้ย
แต่พื้นที่สื่อเยอะอยู่แล้วนะเพราะว่าแบบโอ้ลงสนามทีคนดูกันเป็นแสนเป็นล้านคนเนาะ
ใช่ ใช่แล้วแบบเขาก็ตากล้องเยอะด้วยแบบถ่ายรูปกันฉ่ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื พูดถึงฝ่ายหญิงไปละแต่เราพูดถึงฝ่ายชายบ้าง
ฝ่าย
ฝ่ายชายวงการฟุตบอลเจ้าชาย
โอ้พูดมาขนาดนี้ <laughs> มันก็มีอยู่คนเดียว
เจ้าชายวงการฟุตบอลอืม
ใช่เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงนะตอนสมัยเด็กเชื่อว่าทุกคนเคยตัดผมตามนาง
อืม
เพราะว่านี่ขนาด
พี่ยังตัดเลยพี่ยังตัดเลยแม่พี่บอกก็ไปตัดทรงเบคแฮมไปเบคแฮม
เออเดวิด เบคแฮมนะคะคือแบบเมื่อก่อนเนี่ยบูมอะไม่ไม่ได้ดูบอลนะแต่เราก็จะมีเพื่อนผู้ชายแบบอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือดูบอลพ่อแม่ดูบอลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูแล้วเขาก็แบบเฮ้ยแม่งเท่ว่ะทุกคนตัดผมตามเบคแฮมหมดเลยงงมาก
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมอืมทั้งทั้งที่เขาก็ไม่ได้เป็นแบบถือว่าอันดับหนึ่งหรือว่าเป็นนักกีฬาที่แบบโหคนนี้คือตัวท็อปโอเคเขาเก่งแหละเขาจะมีความเป็นฮีโร่ความเป็นเอ่ออะไรของหลายๆคนแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นแบบอันถึงกับอันดับหนึ่งในวงการอย่างเมสซี่หรือว่ามาราโดน่าหรือว่าเปเล่อะไรแบบนั้นหรือโรนัลโดเนาะเออแต่ว่าเขาจะมีความเป็นแบบ
อืมอืม อืมอืมใช่ อ่าอ่า ค่ะ
เป็น icon star สูงเป็นความเป็นมีอิทธิพลต่อต่อกีฬาแล้วก็อิทธิพลต่อแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ดูกีฬาด้วยซ้ำ
ค่ะใช่ใช่เพราะว่าแบบเราไม่ได้ดูแบบ
อืม
ฟุตบอลเนาะมีแบบอาจจะมีตามห่างๆอยู่ช่วงนึงแต่ว่าเราก็เคยได้ยินเดเดวิดเบคแฮมอาจจะจริงได้ยินก่อนเมสซี่หรือโรนัลโดอีก
อืมอืม ใช่เพราะว่าเขาเป็นยุคตั้งแต่ยุคยุคก่อนนานละอืมอืม
ใช่ ซึ่งซึ่งซึ่งแบบเขาเป็นเขาเป็น style icon จริงๆแล้วออร่าคนมันจะดังอะไปอยู่ที่ไหนมันก็ดังอะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
เออ
ทั้งแบบทั้งที่แขวนสตั๊ดไปแล้วแต่ก็ยิ่งดังมากยิ่งขึ้นเขาเข้ามาสู่ในวงการเอ่อแฟชั่นแล้วก็มีอิทธิพลทั้งทั้งที่เอ่อเขาก็เป็นนักกีฬาเนาะแต่ว่าก็มีแบรนด์แบบทั้งทั้งเป็นแบรนด์กีฬาหรือแบรนด์อะไรก็ตามและแม้กระทั่งแบรนด์
ใช่ ค่ะ
high-end บูม
high-end ด้วยเหรอ
ใช่บูมเคยเห็นที่เขาเอ่อไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ high-end ชื่อหนึ่งชื่อว่า Giorgio Armani
อ๋อ อ๋ออ๋ออันมันเอาอันนั้นคือของเบคแฮมเหรอ
ใช่ เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ของเบคแฮมแต่ว่าเป็นเบคแฮมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเอ่อไลน์คอลเลกชันที่เป็นชุดชั้นใน
เออเออเออ อ๋อสำหรับคุณผู้ชาย
ถูกต้องอืม
อ๋อ เออเออเออเหมือนเคยเห็นผ่านๆอยู่แต่ว่าอันนั้นคือแบบเราไม่ได้ตามขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนเหมือนเคยเห็นเบคแฮมแต่ว่าแบบ
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่คิดว่าเขาเป็น ambassador ขนาดนั้น
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยพิสูจน์ได้เห็นว่าเออ icon star ของฟุตของของกีฬาเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อแฟชั่นจริงๆ
เออจริง
จริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะแบบ high-end นะอย่างอย่างนิชิโครินักเทนนิสอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็มีเป็นพรีเซนเตอร์ของยูนิโคลใส่เสื้อผ้าธรรมดาปกติอืม
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะปกติตอนแรกแบบเราไม่รู้ว่า Uniqlo มันดูแบบแบบ ชุดบ้านๆใส่ในชีวิตประจำวันเนาะแต่ว่า
เราเรียกชุดบ้านๆ <laughs> ก็คือเรียกชุดที่ว่าเป็นไลฟ์สไตล์เนาะวางตัวเป็นชุดไลฟ์สไตล์อืม
<laughs> ใช่ ใช่เป็นเป็นชุดไลฟ์สไตล์ปกติแบบ leisure สบายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าแบบจะไปอยู่ในโลกของเทนนิสเหมือนกันแต่ว่าตอนเห็นครั้งแรกก็แบบอ้าว
ใช่ใช่
Uniqlo ทำชุด <laughs> ทำชุดกีฬาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมใช่ก็มันมีทั้งทั้ง high-end ทั้งชุด casual wear
เออ
ทั้งหมดเลยอืม
อ่า
ก็นี่ก็เป็นก็เป็นการ collab เนาะระหว่างเอ่อ พรีเซนเตอร์ที่เป็น icon star กับ แบรนด์ ที่เป็นแบรนด์
ค่ะ
high-end หรือแม้กระทั่งแบรนด์กีฬาด้วยอืม
อืม
แล้วอย่าง collab เนี่ยบูมเคยเห็นแบบแบรนด์ระหว่างระหว่าง collab ระหว่างแบรนด์กีฬากับแบรนด์ high-end ด้วยกันไหม
เหมือนเหมือนเคยเห็นผ่านๆนะเพราะว่าแบบช่วงหลังๆเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่แบบไอดอลหรือว่าแบบดาราเซเลบริตี้ที่แบบ collab กับแบรนด์เพราะเมื่อก่อนเราจะเห็นเป็นในเทอมนั้นเนาะ
อืมอืมอืม
จะบ่อยแต่หลังๆมาเนี้ยแอบเห็นว่าแบรนด์กับแบรนด์ก็ collab กัน
อืมอืมอืม
ซึ่งแบบเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันก็แปลกดีอย่างแบบ
อืม
เคยเห็นล่าสุดเลยเหมือนเหมือนที่บอกไปของเซเลน่าเนาะจะเป็น Off-White กับไนกี้ใช่ไหมที่เห็นเขา
อืม อืม
collab กันมันมีแบรนด์อื่นอีกไหมพี่เจคือบูมรู้แหละว่ามันมีแต่ว่าบูมไม่ค่อยแบบไม่ค่อยรู้เรื่องนี้
โอ้โหแบรนด์อื่นเหรอเยอะเลยนะบูมยังไงก็น่าจะเคยเห็นอย่าง
อืม
Adidas เอ่อ Gucci ใช่
อันเดียว
Adidas Gucci บูมเคยเห็นไหม
เคยเห็นเป็นแบบรองเท้าอะที่แบบเป็นสีสีแบบ
โอ้เขามีเป็น
สีสันจัดจ้าน
มีเป็นลายคอลเลกชันเลยนะมีทั้งเสื้อกางเกงกระเป๋าหมวกอะไรอย่างนี้เลย
โอ้ อ๋อคือไม่ใช่แค่รองเท้าเหรอคะ
ใช่ด้วยความที่เป็นการ collab ก็เป็นการอาจจะเป็นการขยายตลาดเนาะระหว่าง
อืม อืม
แบรนด์ high-end ที่บอกว่าเขาก็แต่งตัวเป็นเอ่อเป็นแบบพรีเมียม high-end เลยกับนี่คือแบรนด์กีฬา
อืมอืม
Adidas เนาะใครๆก็รู้จัก Adidas Nike แบรนด์กีฬา
อ่าใช่
อืมแต่ว่าก็จะมีเขา Adidas ก็จะมีลายคอลเลกชันที่เป็นอ่าทางด้านของเอ่อให้มันดูแฟชั่นมากขึ้นก็คือ Adidas Original
ค่ะ
อืม ก็นั่นแหละก็มา collab กันทำให้แบบอาจจะ สร้างฐานแฟนคลับด้วยแล้วก็เป็นการกระเพื่อมแล้วก็สร้าง เขาเรียกอะไรเอ่อแนวโน้มเอ้ยเขาเรียกอะไรการขยายตลาด
การขยายตลาดเกิดขึ้นกันในทั้งสองวงใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องเหมือนกับนักร้องที่ featuring กันอะไรอย่างนี้ระหว่างระหว่างอ่าอย่างยุคนี้ก็ต้องอัปปะจื้อบรูโนมาแล้วก็โรเซ่
อ๋อ อ๋อโรเซ่กับบรูโนมา
ใช่ก็อาจจะเป็นแนวคิดเดียวกันที่เป็นการขยายตลาดให้ให้คนที่ชื่นชอบเอ่อเสื้อผ้ากีฬากับคนคนที่ชื่นชอบเสื้อผ้า high-end เออใช่
อืม พูดถึงก็ก็ก็ดีนะแล้วมันมีแบรนด์อื่นอีกไหมพี่เจที่แบบเขา collab กับพวก sportswear อย่างเงี้ย
อืม sportswear เหรอจริงๆก็ไม่ใช่แค่ high-end หรอกนะอย่าง
อืม
อืม Birkenstock เขาเรียก high-end ไหมก็ไม่เนอะเพราะว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับสุขภาพเป็นรองเท้าเกี่ยวกับสุขภาพ
คิดว่าน่าจะแล้วแต่คนแต่ว่าแบบก็น่าจะ
อืมแต่จริงๆราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ
น่าจะ เออราคาใช่คือคือเลยเลยแบบเอ๊ะ
<laughs> แต่ว่าอืม อืมแต่เขาวางตัวเป็นแบบเกี่ยวกับสุขภาพเนาะเออ
หายไหมนะอะไรอย่างเงี้ย อ่า
Birkenstock ก็จะมีการ collab กับ Nike เหมือนกันโอ้โหน่ารักมากก็คือจริงๆ Birkenstock บูมเคยเห็นมาที่มันเป็นรองเท้าแล้วก็พื้นจะเป็นเหมือนพื้นไม้ฝาเหมือนฝาก๊อกของไวน์อะเออมัน
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ที่เขาโฆษณากันแบบดังๆเลยใช่ไหมว่าแบบเป็นสำหรับสำหรับเท้าของคุณอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่มันควรจะปรับตามรูปเท้าอะไรเงี้ยซึ่งก็มีการ collab กับไนกี้ให้มันดูมีความเป็นเอ่อสปอร์ตมากขึ้น
อ่า
แล้วก็มีความที่แบบ
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนอะเราดูอะอุ้ย ใครใส่ Birkenstock ดูแก่อะไรเงี้ยแต่พอมา
อ๋อ
collab นี่เอ้ยจะดูวัยรุ่นมากขึ้นทำให้เรามอง
เออเออเออ
Birkenstock เปลี่ยนไปเลยนะว่าเอ้ยอย่างนี้วัยรุ่นก็ใส่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่จะพูดถึงมันเป็นทิศทางที่น่าสนใจนะในการที่แบบเอาแบรนด์หลายๆแบรนด์มา collab กันอันที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะ collab กันได้มันก็ collab กันได้
ใช่ใช่ใช่ก็มันทำให้มีอิทธิพลเห็นไหมทั้งทั้งอ่า
อ่า
high-end ทั้ง casual wear อันนี้ก็มาเป็นเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับสุขภาพด้วยอืม
อ่า จริงจริงจริง
อืมอืม
ถือว่าเป็นถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ
อืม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 ก็นั่นแหละมันเป็นเทรนด์ที่ทำให้แบบเขาเรียกอะไรแทบเราเราแทบจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะว่าว่าว่าตอนเนี้ยเราใส่เสื้อผ้ากีฬาอยู่นะทั้งทั้งที่เออเราก็คิดว่ามันคือเสื้อผ้าธรรมดา
ใช่ เออ เออพูดถึงพูดถึงเรื่องนี้แล้วแบบ เราไม่เคยสังเกตเหมือนกันนะเพราะว่าแบบช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเสื้อผ้าเนี่ยพอคนใส่อะมันจะมีเรื่องการละเทศะเมื่อก่อนถึงขั้นแบบมีโฆษณาที่แบบอะไรนะเข้าธนาคารแล้วแบบต้องใส่แต่งชุดแบบให้สุภาพ
อืม อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยชุดมันเริ่มแบบ
ใช่คนคนไม่ได้มองว่าเสื้อผ้ากีฬามันไม่สุภาพแหละ
เริ่มเริ่มเริ่มมาใส่เยอะขึ้น ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบถ้าใส่กางเกงบอลเข้าธนาคารนี่คือเป็นเรื่องใหญ่มากโดนแม่ด่าแบบสุดฤทธิ์แบบ
อืม อืม
จะไปจะไปห้างใส่ชุด แบบกีฬาใส่ขาสั้นใส่เสื้อบอลไปได้ยังไงแต่ว่าแบบปัจจุบันวันนี้คือเราก็แบบใส่เดินในชีวิตประจำวันปกติเนาะ
อืม ใช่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 
อืมใส่เยอะขึ้นอย่างพี่เจพี่เจใส่เสื้อบอลบ่อยไหมคะ
อืม โอ้พี่เหรอ พี่ที่บ้านมีมีเกินสิบตัวนะพี่ว่า
โอ้
<laughs> ใส่ทั้งนอนใส่ทั้งออกไปกินข้าวใส่ทั้งเพราะว่าด้วยความที่เป็นเสื้อเสื้อกีฬามัน
อ่า
ระบายอากาศดีหนึ่ง
อ่ะ
มันคล่องตัวมันสบายใช่แล้วก็เลยแบบเลือกที่จะใส่กลายมาเป็นเรื่องที่เปลี่ยนความคิดว่าเลือกที่จะใส่เสื้อผ้ากีฬาแทนเสื้อผ้าปกติละอืมอืมอืมเพราะมันสบายกว่า
เข้าใจ อ่าใช่ใช่ใช่ เพราะว่าแบบรู้สึกเหมือนในทิศทางของแบรนด์ปัจจุบันมันก็เปลี่ยนไปด้วยเนาะเพราะว่าอย่างแบบพวกแบรนด์กีฬาเนี่ยเขาก็ปรับให้แบบใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะขึ้นอย่างแบบรองเท้าที่ใส่อยู่เนี่ยก็คือแบบไนกี้ก็
อืม
เมื่อก่อนอาจจะแบบใส่แค่ออกกำลังกายเดี๋ยวนี้คือแบบใส่แบบในชีวิตประจำวัน
อืม อืม
พี่พี่เจเคยได้ยินลูลูเลมอนไหม
เคย
เออเพิ่งมาเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์รอบที่แล้วที่เราแบบไปเดินกันแถวนั้นนะเนาะ
อืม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 
ก็แบบเจอลูลูเลมอนมาเห็นเขาบอกว่าเป็นแบรนด์มาเปิดใหม่ใช่ไหมมันมาจากไหนจาก
อืมจริงๆเป็นแบรนด์ที่มีมา
แคนาดา
หลักหลักทศวรรษแล้วเหมือนกันนะสิบยี่สิบปีแล้วเหมือนกัน
ฮะ โอ้
ใช่ก็คือเจ้าของเนี่ยเขา เมื่อก่อนอ่ะเขาเขาเป็นเอ่อก็เป็นดีไซเนอร์นี่แหละแล้วก็ทำเกี่ยวกับเอ่อเสื้อผ้าเกี่ยวกับ
อืมอืม
surfboard
ค่ะ
แล้วคราวนี้เขาก็เหมือนกับไปโรงเรียนเหมือนกับว่าโรงเรียนโยคะอะไรอย่างเงี้ยมั้งแล้วก็พอเขาไปดูอ่ะ เขาบอกว่าชุดโยคะเนี่ยไม่สวยเลย
อืม
เขาไม่ชอบเหมือนกับว่าทำไมชุดโยคะมันมันต้องไม่สวยหรอเราใส่ชุดโยคะให้มันสวยไม่ได้หรอ
อืมอืม อ่า
อย่างเงี้ยเขาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ว่าเขาอยากที่จะทำให้ชุดโยคะเนี่ยสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยก็คือวางเป็น
เออ
lifestyle wear casual wear นี่แหละแล้วก็เป็นทั้ง เอ่อ sportswear ไปในตัวด้วยอืม
คล้ายๆแบรนด์หนึ่งที่บูมรู้จักเลยแต่ว่าอันคนเนี้ยเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะ
อืมอืม
เขาก็แบบชื่อชื่อชื่อแบรนด์ว่า Popflex
อืม
ซึ่งเป็นแบรนด์ของแบบไม่แน่ใจว่าเขาเป็นชาวอเมริกันหรือแคนาดานะคะแต่ว่าเหมือนแบบเป็นสไตล์นี้เหมือนกันเลยคือเขาเรียนแบบพวกโยคะพาลาทิสอย่างเงี้ยแล้วชุดมันไม่แบบมันไม่น่ารักอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบทำซึ่งเขาก็ทำออกแบบมาให้มันดูแบบเออใส่ได้ในชีวิตประจำวันเนาะอะไรเงี้ยแบบเห็นบูมเห็นอันนึงน่ารักมากเลยเป็นกระโปรงแบบ
อืมอืม อืม อืมอืม อืม
mini skirt อะแต่เขาทำเหมือนแบบกระโปรงบัลเล่ต์อะ
อืมอืม
แต่สามารถแบบใส่ตีเทนนิสใส่อะไรอย่างเงี้ยได้แล้วก็สามารถใส่แบบในชีวิตประจำวันได้
อืม อืม
มันแบบมันแบบมัน Amazing เนาะในการที่แบบเขาปรับจนแบบมันสามารถเข้ามาอยู่ในแบบชีวิตประจำวันของเราได้
ใช่ เรียกว่าเป็นเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่นำเทรนด์เหมือนกันเนาะจนมีคำนิยามใหม่คำหนึ่งไม่รู้ว่าเคยได้ยินว่าคำว่า
เออใช่ใช่ คำว่าอะไรพี่เจ
athleisure ซึ่งมาจากคำว่า athletic
อ่า leisure
แล้วก็ leisure ใช่
อ๋อ
มันก็เป็นการผสมผสานระหว่างเอ่อสภากีฬาแล้วก็ให้ใส่ในชีวิตประจำวัน
ไม่บูมไม่เคยได้ยินคำนี้นะแต่ว่าบูมรู้จากเทรนด์นี้เพราะว่าใน Gen Alpha ค่ะใน TikTok เนี่ยเขาจะมีไลฟ์สไตล์หนึ่งผุดขึ้นมา
อืม
ซึ่งเขาเรียกว่า New Preppy
อืม
พี่พี่เจเคยได้ยินคำว่า Preppy อยู่ใช่ไหม
เคยได้ยิน
เออซึ่ง Preppy สมัยก่อนอะค่ะเขาก็จะมีความแบบเป็น old money เป็นแบบคนรวยเก่าที่แบบเขาจะมีความแบบกระโปรงเทนนิสใส่ชุดสี
อืมอืม
neutral อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าเหมือนแบบด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะทำให้แบบเอ่อคำว่านิยามของคำว่า
อืม
Preppy อะมันไม่เหมือนเดิมซึ่งเทรนด์หลักๆเนี่ยก็มีอิทธิพลมาจาก Lululemon
อืม
ซึ่งแบบเขาจะมีความแบบใส่เป็น athletic wear แต่ว่าก็คือใส่ในชีวิตประจำวันแบบอ่าใส่โยคะใส่กางเกงโยคะไปเดินห้างอะไรเงี้ยแล้วก็สีสันสดใสอะไรเงี้ย Gen Alpha เขาจะแบบนิยามกันตอนนี้
อืม อืมอืม อื
ซึ่งถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่มาสักสักพักใหญ่ๆนะนานๆแล้วอยู่นานด้วยเพราะว่าแบบ
ม อืม
มันเป็นแบบ ไม่รู้เป็นเพราะว่าเทรนด์คนรักสุขภาพเยอะขึ้นด้วยหรือเปล่า
ใช่เหมือนช่วงนี้คนก็เริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นเนาะมันก็จะเป็นเทรนด์ทั้งโลกเลยล่ะแล้วก็
ใช่ อืม
มันก็ทำให้แบบไอ้เสื้อผ้าพวกเนี้ยตอบโจทย์ของเขาด้วยว่าได้ทั้งออกกำลังกายแล้วก็ได้ทั้งชีวิตประจำวันอืมแล้วผมคิดว่าเทรนด์แบบเนี้ย
ใช่
มันจะอยู่กับเราไปอีกนานไหม
สำหรับบูมบูมอยากให้มันอยู่ไปนานๆนะพูดถึงอ่ะเพราะคือคือเราแบบอ่ะพูดพูดตามตรงเลยอ่ะ
อืม อืม
บูมอ่ะไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย <laughs> คือ
ไม่ชอบไม่ชอบออกกำลังกาย
ไม่ชอบแต่ว่าบูมอะชอบเสื้อผ้ากีฬา
อืม
แต่ถ้าไม่นับแบบเรื่องความแบบรัดรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบก็ถือว่ามันใส่สบายเป็นเป็นเสื้อผ้าที่แบบใส่สบายแล้วดูแบบใส่ง่ายๆ
อืม
casual
อืมอืม
แล้วคือพอแบบหลังๆมาอะพอ athletic wear เริ่มแบบไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อผ้าที่ไม่สุภาพอีกต่อไปอะเราก็แบบ
อืม
หยิบมาใส่ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ happy
อืม อืม
เราอยากให้มันอยู่นานๆแล้วเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะอยู่นานจริงๆนะเพราะว่าเหมือนแบบมันค่อนข้างจะแก้ปัญหาแล้วก็สร้างความสะดวกสบายให้กับคนหลายๆคน
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเทรนด์นี้มันมันน่าจะอยู่ไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยพี่เจคิดว่าไง
อืม พี่มองว่ามัน ด้วยความที่มันทุกคนชอบอ่ะ
อืม
แบบทุกคนชอบที่จะใส่เสื้อผ้าสบายอย่างเงี้ยพี่มองว่ามันอาจจะกลายเป็น เทรนด์ที่อยู่คู่กับเราไปตลอดเลยกลายเป็น timeless ไปเลยก็ได้
อืม
อืม
น่าสนใจ
แล้วพี่ก็คิดว่า happy นะที่ที่เห็นเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราก็เป็นส่วนตัวเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยบางทีแบบใส่เสื้อผ้าไปเที่ยวอืมขึ้นไปเล่นยิมได้เลยไม่ต้อง
เออเออ เออใช่ไม่ต้องเปลี่ยน
<laughs> ไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดอยู่อะไรเงี้ยอืม
แล้วแบบด้วยความที่เสื้อผ้ามันแบบระบายอากาศดีแบบไม่ให้เหงื่อแห้งไวด้วยมันก็เลยยิ่งตอบโจทย์กับคนในประเทศเราที่แบบอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนเย็นแค่
ใช่ใส่สบาย อืม อืม
สองอาทิตย์ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็คือกลับมาร้อนอีกแล้ว
อืม ใช่ใช่
เออ
ก็นั่นแหละแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงกับเทรนด์นี้บ้างครับว่าเออเสื้อผ้ากีฬาเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อแฟชั่นยังไงแล้วก็คิดว่าชอบไหมก็สามารถคอมเมนต์อะไรกันมาได้นะครับ
ใช่คิดว่าเสื้อคิดว่าเสื้อบอลแบบ in trend ไงก็มาเถียงกับพี่เจเจได้ในคอมเมนต์นะ
ถ้าบอกว่าบอกใครบอกเสื้อบอลไร้รสนิยมก็มาเถียงกับผมได้
<laughs> ใช่ก็หวังว่าทุกคนจะได้ไปอะไรไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรักษาสุขภาพแล้วก็แต่งตัวที่ตัวเองอยากแต่งได้นะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดู
<laughs> ครับผมก็วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ค่ะเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้